สวัสดีกลับมาพบกับไทยออโต้ฟอร์สวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในนักรบทางอากาศที่ถือว่ามีบทบาทสำคัญที่สุดของกองทัพอากาศไทยในยุคปัจจุบัน และยังเป็นโครงการอัปเกรดที่หลายประเทศทั่วโลกจับตามองเพราะเป็นตัวอย่างขององค์การยืดอายุเครื่องบินขับไล่ให้มีขีดความสามารถใกล้เคียงยุคใหม่ได้อย่างคุ้มค่าที่สุด นั่นก็คือ F5TH Super Tigris นักล่ารุ่นปรับปรุงจากตระกูล F5E F ที่ปกติเป็นเครื่องบินขับไล่เบารุ่นเก่ามาก แต่ถูกยกระดับขึ้นด้วยเทคโนโลยีใหม่ ทำให้ยังสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพแบบไม่น้อยหน้าเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่หลายรุ่น วันนี้เราจะมาวิเคราะห์แบบละเอียดว่า F5TH Super Tigris ให้สมรรถนะด้านการรบระดับไหนทำอะไรได้บ้าง และมีความคุ้มค่าในเชิงราคาขนาดไหน เมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ที่ใช้งานอยู่ในภูมิภาคนี้ ก่อนอื่นต้องบอกว่าโปรแกรมอัปเกรด F5 ให้เป็น F5TH Super Tigris ไม่ใช่แค่การปรับสภาพผิวเครื่องหรือปรับโครงสร้างพื้นฐาน แต่เป็นการยกเครื่องด้านเทคโนโลยีแบบเต็มระบบ ตั้งแต่เรดาร์ระบบอาวุธไปจนถึงระบบสื่อสารและการรบอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้ F5TH กลายเป็นแพลตฟอร์มที่มีความสามารถใกล้เคียงเครื่องบินขับไล่ยุค 4.5 แม้จะเป็นโครงสร้างเครื่องบินที่ออกแบบมากว่า 40 ปีแล้วก็ตามจุดเด่นที่ทำให้ Super Tigris แตกต่างจาก F5 ดั้งเดิม คือการติดตั้งเรดาร์ที่รองรับการใช้อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะไกล การอัปเกรดระบบเอวิโอนิกให้เป็นแบบ Glass Cockpit และการเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายบนพื้นด้วยระบบกำหนดเป้าหมายสมัยใหม่ สำหรับระบบเรดาร์ F5TH ได้รับการติดตั้งเรดาร์รุ่นใหม่ที่มีระบบการทำงานแบบมัลติโหมดคุณสมบัติที่โดดเด่นคือสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น แม่นยำขึ้นและสามารถล็อกเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันได้ ซึ่งเป็นความสามารถที่เครื่องบิน F5 ดั้งเดิมไม่มีในขณะที่รุ่น F5TH สามารถทำงานร่วมกับจรวดอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ได้ เช่น Python Derby หรือแม้แต่ระบบตรวจจับที่ใช้ในเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ การเพิ่มเรดาร์นี้ไม่เพียงยกระดับความสามารถด้านการสกัดกั้น แต่ยังทำให้เครื่องบินสามารถปฏิบัติภารกิจครอบคลุมได้ทั้งกลางวันกลางคืนทุกสภาพอากาศ ในส่วนของห้องนักบินหรือคอกพิทต้องถือว่าเป็นอีกจุดที่กองทัพอากาศไทยทำให้เครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง F5 เปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างสิ้นเชิงจากมาตรวัดแบบอนาล็อกดั้งเดิมมาเป็นระบบ Glass Cockpit ที่มีจอ MFD หลายจอช่วยให้นักบินเห็นภาพยุทธวิธีและสถานการณ์การรบแบบเรียลไทม์ข้อมูลทุกอย่างถูกรวมให้อยู่ในตำแหน่งที่มองง่ายและสั่งการได้รวดเร็วมากขึ้น การอัปเกรดนี้ทำให้การใช้งานเครื่องบินคล่องตัวกว่าเดิมอย่างมาก และยังช่วยให้เข้ากันได้กับระบบอาวุธใหม่ๆที่ต้องใช้ข้อมูลแบบดิจิทัล ขีดความสามารถสำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือการเพิ่มระบบจุดกำหนดเป้าหมาย เช่น Targeting Pod รุ่นใหม่ที่ทำให้ F5TH สามารถโจมตีเป้าหมายพื้นดินได้แม่นยำมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีในระยะไกล การใช้ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ หรือการติดตามเป้าหมายที่เคลื่อนที่ การเพิ่มระบบนี้ทำให้ F5TH ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินขับไล่อากาศสู่อากาศ แต่กลายเป็นเครื่องโจมตีอเนกประสงค์ที่สามารถทำภารกิจได้หลายรูปแบบ การรองรับอาวุธยุคใหม่แบบนี้ช่วยยกระดับศักยภาพการรบของกองทัพอากาศไทยโดยที่ไม่ต้องจัดหาเครื่องบินใหม่ในราคามหาศาล ด้วยโครงสร้างเครื่องบินที่ยังคงแข็งแรง F5TH ยังมีอัตราเร่งความคล่องตัวและความเร็วสูงสุดที่ดีมาก โดยยังทำความเร็วได้ใกล้แมค 1.6 ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อภารกิจสกัดกั้นและลาดตระเวนทางอากาศ การมีขนาดเล็กและน้ำหนักเบาช่วยให้เครื่องบินมีอัตราการเปลี่ยนทิศทางที่รวดเร็ว เหมาะกับสงครามอากาศระยะประชิด แม้ว่าในยุคปัจจุบันการรบจะเน้นการมองเห็นก่อนและยิงก่อนจากระยะไกล แต่การที่ F5TH สามารถทำทั้งสองแบบได้คือจุดแข็งที่สำคัญมากในมุมมองยุทธศาสตร์ของไทย ด้านระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ F5TH ได้อัปเกรดระบบเตือนภัยเรดาร์ระบบปล่อยเป้าลวงและระบบป้องกันตัวด้วยเทคโนโลยีใหม่ การอัปเกรดนี้ช่วยให้นักบินมีโอกาสรอดจากการถูกโจมตีด้วยมิสไซล์มากขึ้น นอกจากนี้ยังเพิ่มระบบลิงก์ที่ช่วยให้เครื่องบินแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่นและศูนย์ควบคุมภาคพื้นได้ ทำให้การทำงานเป็นทีมของฝูงบินมีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า พูดถึงเรื่องราคาที่หลายคนสนใจโครงการอัปเกรด F5TH Super Tigris มีมูลค่าประมาณหลายร้อยล้านบาทต่อเครื่อง แต่ถ้าเทียบกับการจัดหาเครื่องบินใหม่อย่างกริปเปน F16V หรือแม้แต่ F35 ราคานั้นถูกกว่าแบบเทียบกันไม่ติด การเลือกอัปเกรด F5 จึงเป็นหนึ่งในวิธีที่คุ้มค่าที่สุดในการเพิ่มกำลังรบทางอากาศโดยไม่ต้องใช้เงินจำนวนมหาศาล หลายประเทศใช้วิธีนี้เหมือนกัน เช่นบราซิลชิลีหรือสหรัฐที่เคยใช้ F5 ในรูปแบบเฉพาะทางการอัปเกรดจึงเป็นแนวทางที่หลายประเทศมองว่าเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาด เพราะคุณได้ความสามารถที่ใกล้เคียงเครื่องยุคใหม่ แต่ใช้ต้นทุนเพียงส่วนเดียวเท่านั้น อีกจุดที่ทำให้ F5TH เป็นโครงการประสบความสำเร็จคือความคุ้นเคยของนักบินและช่างภาคพื้นกับเครื่องบินรุ่นนี้ ทำให้การเข้ารับการฝึกหรือการซ่อมบำรุงไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ ต้นทุนทั้งหมดจึงถูกลงมาก ไม่เพียงเท่านั้นการที่ไทยสามารถร่วมงานกับบริษัทภายในประเทศในด้านซ่อมบำรุงและพัฒนาเทคโนโลยีบางอย่างด้วยตนเองยังทำให้โครงการนี้ช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศด้วย ในแง่ของภาพรวมประสิทธิภาพเมื่อเทียบกับเครื่องบินในภูมิภาค เช่นกริเปน F16V หรือ Su-30 แน่นอนว่า F5TH ยังสู้เครื่องบินยุคใหม่ในด้านพิสัยเรดาร์ ปริมาณอาวุธที่บรรทุกได้หรือการพรางตัวจากเรดาร์ไม่ได้ แต่ F5TH ก็ให้สมรรถนะที่คุ้มค่ามากในระดับราคาที่จ่ายไป และยังเพียงพอกับภารกิจของไทยที่ต้องการการลาดตระเวน การสกัดกั้นการคุ้มกันน่านฟ้า และการโจมตีเชิงยุทธวิธีเป็นครั้งคราว ในหลายสถานการณ์ F5TH ก็ยังสามารถกดดันหรือแม้แต่ต่อสู้กับเครื่องบินยุคใหม่ได้ถ้านักบินมีทักษะสูง การมีความคล่องตัวและระบบอาวุธที่อัปเกรดทำให้เครื่องยังเป็นภัยคุกคามที่ไม่ควรมองข้าม ในด้านความคุ้มค่าต่อการใช้งานระยะยาว F5TH ยังมีอายุการใช้งานที่ยืดออกไปหลายปี ซึ่งช่วยให้กองทัพอากาศไทยมีเวลาเพียงพอที่จะวางแผนการจัดหาเครื่องบินรุ่นใหม่ในอนาคต เช่น F-16V หรือเครื่องบินยุค 5 อย่าง F-35 โดยที่ไม่ต้องเร่งรีบและไม่ต้องใช้งบประมาณเกินจำเป็น การเคลื่อนย้ายไปสู่ยุคใหม่อย่างค่อยเป็นค่อยไปเป็นกลยุทธ์ที่ทุกประเทศในภูมิภาคต้องคำนึงถึง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมอย่างละเอียดของ F5TH Super Tigris เครื่องบินขับไล่ที่เป็นตัวอย่างของความคุ้มค่า ความคิดสร้างสรรค์และการบริหารงบประมาณด้านกลาโหมอย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะเป็นเครื่องบินรุ่นเก่าที่หลายประเทศปลดประจำการไปแล้ว แต่สำหรับไทย F5TH คือกำลังสำคัญที่ช่วยรักษาความมั่นคงทางอากาศในช่วงเวลาที่ต้องรอการจัดหาเครื่องบินรุ่นใหม่เข้ามาเสริม เป็นเครื่องที่พิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าคุณอัปเกรดถูกจุด เทคโนโลยีที่เหมาะสมสามารถทำให้เครื่องบินรุ่นเก่า กลับมาเกิดใหม่ ได้อย่างน่าทึ่ง ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวเชิงลึกแบบนี้ของไทยออโต้ฟอร์สอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า